ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เราต้องเอาธรรมะ คือสัจจะ คือธรรม คืออริยสัจ มาเป็นเครื่องอยู่ของกายของใจ อารมณ์ที่แปรผันมันเพราะอะไร เพราะมันไม่ยอมรับความจริง ความจริงคืออะไร คือความไม่เที่ยง ในเมื่อความไม่เที่ยงมันมีอยู่กับทุกคน แต่เราบังคับอยากให้มันเที่ยง มันเป็นไปไม่ได้ไม่อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นคือ ของที่ไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่อยู่ในความปรารถนาของใคร
พอเขาเทคโอเวอร์มาแล้วบัดนี้ก็สร้างลัทธิให้มันเยอะ ในวิธีการภาวนาก็ให้มัน ไม่ให้มันเป็นไปตามอริยสัจ ให้มันเป็นตามกิเลสคือความอยาก โดยธรรมชาติของคนมันมีความอยาก ฉะนั้นเอากิเลสความอยากใส่เข้าไป มันก็เลยไปกันเลย ไปเห็นอะไรต่ออะไรต่างๆยินดีกับความอยาก พอยินดีกับความอยากมันก็ไปเลยฮะ มันจะต้องเห็น เป็นอนิจจัง ต้องเห็นเป็นอริยสัจ เราจะต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความ ไม่เที่ยง แม้แต่โลกที่เราอยู่นี้แผ่นดินที่เราอยู่นี้มันก็ไม่เที่ยง ดินฟ้าอากาศมันก็ไม่เที่ยงเห็นไหม มันไม่มีของอะไรเที่ยงสักอย่าง มีแต่ของแปรผันทั้งหมด ร่างกายของเรานี่ทนุถนอมมันมาอย่างดี ดูเราช่วงท้องเสียเที่ยวนี้ไม่กี่ครั้ง 3 4 5 ครั้ง นี่ยังไม่มีแรง หมดแรงไปเลย ไม่มีแรงเดินไม่มีแรงอะไร หมดไปเลย ยืนก็ไม่ได้ นาน ไม่เหมือนกับสมัยก่อน สมัยก่อนเราปีนหลังคาทั้งวัน มุงหลังคาไอ้พิพิธภัณฑ์วัดป่าสุทธวาส แนวเฉียงมันนี่ยืนดูเลย ไม่มีแผ่นไหน จะดูแนวไหนก็ตาม แนวเฉียงซ้ายขวา ไปดูพิพิธภัณฑ์วัดป่าสุทธวาสไปดูหลังคา มันดูแนวไหนก็ตามมันจะไม่ผิด มิลหนึ่งก็ไม่ได้ ปูกระเบื้องนี้ก็เหมือนกัน มันต่างกันเอามือลูบดูถ้ามันต่างกันปุ๊บเนี่ยเราเอาซอกขีดเลย เรากลับมาตอนบ่ายต้องมาแก้ถ้าไม่แก้เราทุบเลย เราสั่งหยุดงานเลย ถ้าไม่แก้ ทำงาน สมัยก่อนที่เราทำงานเราออกกำลังได้เราทำงานได้ ม้วนเหล็กนิ้วเนี่ยหักให้มันเป็นงออย่างนี้ เราดึงแขนเดียวเราไม่ต้องใช้สองแขน เหล็ก25 มิล ไม่ต้องเอา4 คนแค่เหล็กไอ้20 มิลเนี่ยมันยังใช้4 คน ใช้4 คนใช้2 คนดึงกันอยู่นี่ งอหัวนี่ สมัยก่อนเราดึงแขนเดียว ทำงาน เราเป็นกรรมกร เราต้องเอาธรรมะคือสัจจะคือธรรม คืออริยสัจ มาเป็นเครื่องอยู่ของกายของใจ มีสติ มันจะไม่บิดเพี้ยวเบี้ยวไปทางอื่น เห็นตามความเป็นจริง เห็นตามอริยสัจ ฉะนั้นวิธีการคิด มันจะต้อง ดำเนินไปตามแนวทางของอริยสัจ อริยมรรค อริยมรรคคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือเป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะ นั้นถึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าไม่เห็นภัยของวัฏฏะ อันนั้นยังไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ไม่เห็นตามความเป็นจริง เราจะต้องเห็นตามความเป็นจริง ว่า ภัยพิบัติมีอยู่รอบด้าน ดูภัยพิบัติจากน้ำท่วม จากพายุพัด จากวาตภัย จากอุทกภัย อัคคีภัย อะไรต่ออะไรมีอยู่ทุกหย่อมหญ้านั่น มันน่ารื่นรมย์ที่ตรงไหน ในโลกสันนิวาตอันนี้ถึงว่าไม่น่ารื่นรมย์ น้ำท่วม เราเข้าใจน้ำคือปลาไหล มันจะดำเลนไป ถ้าหากเราไม่เข้าใจน้ำคือปลาไหล มันก็ไม่ยาก ไปเอาเลนข้างล่างท้องแม่น้ำออก เอาเลนออกไปเม็ดหนึ่ง น้ำก็จะยุบลงไปเม็ดหนึ่งเหมือนกันนั่น ไม่มีที่น้ำมันอยู่ในท้องน้ำ อันนั้นเป็นวิธีคิด ตามแนวทางของสัจธรรม แนวทางของพระอาจารย์ชิแสดงธรรมต่อพระสารีบุตร เยธัมมาเหตุภวา ธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ มันเกิดเหตุจากอะไร เหตุจากน้ำมันล้นตลิ่ง น้ำล้นตลิ่งเพราะอะไร เพราะมันมีห้วยมันตื้นเขิน แล้วก็เอาเลนออก ไม่ให้ห้วยมันตื้นเขิน มันก็จบ แต่มันกระทบกับผลประโยชน์ หรือมันกระทบกับอะไร คือเราต้องว่าตามหลักของธรรมที่มาจากเหตุ อย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันนี่มันแก๊งมันเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากโทรศัพท์ โทรศัพท์นี้เขาไปทำยังไงบ้าง เราก็ไปตามหาดู โทรศัพท์นี้ก็ผูกติดกับบัตรประชาชนเลข 13 หลัก โทรศัพท์นี้ไปผูกติดไว้กับดาวเทียม มันโทรออกมาจากมุมไหนของพิกัดของโลก มันจะบอกหมด แล้วเราซูมดูได้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่มันบอกได้เลย เพราะมันบอกพิกัดของดาวเทียมนี่ แต่มันไม่มีปัญหาถ้าเราเอาหลักพระอัจฉริมาแสดงมาทำงาน อารมณ์ที่มันแปรผันมันเพราะอะไร เพราะมันไม่ยอมรับความจริง ความจริงคืออะไร คือความไม่เที่ยง ในเมื่อความไม่เที่ยงมันมีอยู่กับทุกคน แต่เราบังคับอยากให้มันเที่ยงนี่ มันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ ไม่อยู่ในคำสอนของผู้เจ้า คำสอนของผู้เจ้าคือของที่ไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่อยู่ในความปรารถนาของใคร มันจะเป็นไปตามธรรมชาติของมันทั้งหมด เราจะปรารถนาอะไรก็ตาม เราปรารถนาได้ทั้งหมด แต่มันจะเป็นไปตามความปรารถนาของเราไหม ไม่แน่นอน เพราะมันเป็นของที่ไม่เที่ยง ในตัวของไตรลักษณ์มันสมบูรณ์อยู่ด้วยตัวของมันคือไม่เที่ยง ในตัวของอริยสัจมันก็สมบูรณ์อยู่ในตัวของมัน มันเป็นของที่มันสมบูรณ์อยู่ในตัวของมันทั้งหมด ฉะนั้นธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของที่มีอยู่ดั้งเดิม ไม่ใช่เป็นของที่ไม่มี อารมณ์ที่คนปรารถนานั่นก็มีอยู่ดั้งเดิม ความตั้งปรารถนาอยากจะเป็นโน่นเป็นนี่ก็มีอยู่ดั้งเดิม แต่มันจะเป็นไปตามความปรารถนาของเราไหม เราทำเหตุให้มันเป็นไปได้ไหม เมื่อเราทำเหตุต่างหากที่มันจะเป็นไป เราอยาก ร่ำอยากรวย อยากสวยอยากงาม เราทำอะไร ที่มันจะร่ำจะรวย สีเลนะสุขติงยัน ติ มีความสุข สีเลนะโภคสัมปทาจะมีโภคสมบัติ เรางดเว้นหรือยังข้องดเว้น สีเลนิพุติงยันติเป็นสู่เส้นทางของสันติสุข เราทำมาดีหรือยัง ถ้าเราทำมายังไม่ดี มันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าเรายังทำมามันไม่ดีฉะนั้นเราต้องทำมาให้มันดี คิดดีทำดี ประพฤติตัวเป็นคนดี ประพฤติตัวเป็นคนดีของสังคม ประพฤติตัวเป็นคนดีของ บริษัทซี มันมีข้อจำกัดของมันอยู่ หน้าที่พลเมืองศีลธรรมนั่น มันข้อจำกัดของมันมีข้อจำกัดอยู่ทุกอย่าง ฉะนั้นต้องทำเหตุให้มันดีเท่านั้น อารมณ์เราฟุ้งซ่านเราก็หยุดความฟุ้งซ่านนั้นเสีย แก้ นิวรธรรม อุทธัจจะกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านของจิต เราแก้ด้วยความสงบ ความสงบก็คือหยุดคิดซะก่อน ปล่อยให้มันว่างซะก่อน วิจิกิจฉา ความสงสัยลังเลในทุกสิ่งทุกอย่างเราแก้โดยความรู้ เนี่ย มันมียาของมันอยู่สำหรับที่จะจัดการกับมัน อันนี้เราไม่ได้ทำตามแนวทางของมัน ตามแนวทางของเหตุ เมื่อเราไม่ทำตามแนวทางของเหตุ เป็นไปตามความอยากของเรา ก็ดีเป็นไปตามความอยากของเรามันก็ดีทั้งนั้น แต่มันดีในทางไหนอ่ะดีในทางที่จะควบคุมตัวเองได้หรือดีในทางควบคุมตัวเองไม่ได้ พอมันระเบิดขึ้นมาเรากดมันไว้ พอตอนมันเป็นสปริง ในเมื่อมันเป็นสปริงเวลามันกด อยู่ในแรงกดมันอยู่ได้แต่พอปล่อยปุ๊บมันเด้งปึ้งนั่น มันระเบิด อารมณ์ที่เรากดอารมณ์ไม่เห็นตามความเป็นจริงนั่นก็เหมือนกัน ทุกวันนี้เป็นกันเยอะคนพระเณร ไม่ได้เว้นไม่ได้เลือกหน้าใครมันเป็นไปได้ทั้งนั้น มันเป็นตามความอยากหรือเป็นไปตามกิเลส เป็นแต่ไปตามความโลภความโกรธความหลง ความโลภเนี่ยมันมีเข้าไปอยู่กับทุกคนได้ แต่วิชาความรู้เนี่ยมันเข้าไปได้ยากเพราะมันมีความโลภเป็นตัวปิดกั้นอยู่ ไม่ให้เราเกิดความรู้ขึ้นมา มันมีอวิชชาเป็นตัวปิดกั้นไม่ให้เรามีความรู้ คือไม่ให้เรารู้ตามความเป็นจริงแค่นั้น ฉะนั้นธรรมทั้งหลายที่มีมาจากเหตุ เราจะต้องทำเหตุให้มันดี ถ้าหากเราทำเหตุดีแล้วไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะเป็นอะไร มันอยู่ที่ไหนก็ตายได้ทุกหนทุกแห่งในโลก ไม่มีที่เราไม่เคยตายในโลกนี้ พระเจ้าเคยพูดไว้ กระดูกเรียงกันอยู่ในพื้นพัตภีอันนี้7 ชั้น ไม่มีที่ว่างเลยในโลก ไม่ว่าในน้ำบนบกที่ไหนก็ตามมีกระดูกของเราทั้งนั้น แต่ละภพแต่ละชาติ เราเกิดมาแต่ละครั้งแต่ละคราวอยู่ที่ไหนเราก็ ความแก่ความเจ็บความตายมีอยู่ทุกที่ มีอยู่กับทุกหย่อมหญ้าของโลก มีความแก่ความเจ็บความตายอยู่ด้วยกันทั้งหมดเป็นของเก่า
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1